ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมทู่เดินป่านะพี่นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาตามหาองค์ชายน้อยกับ กินนะซึ่งเราเดินทางมากับกิจสองคนนะ
สวัสดีครับจากช่องกิจเคทีครับ
ก็นะพี่วันนี้เนี่ยผมเนี่ย ก็เหมือนเดิมแหละที่ผมจะมาตามหาองค์ชายน้อยเนื่องจากว่า อยู่ตรงแถวนั้นนะกินนะ
อยู่ตรงใกล้ๆอยู่ตรงเมืองลับแลเนี่ยไม่รู้ว่าเขาได้
อืมประมาณนั้นนะ
ออกมาเที่ยวเล่นหรือเปล่าแถวเนี้ยเราก็จะมาขึ้นมาหาเขาหน่อยนะ
ซึ่ง ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของผมนะพี่นะเพราะว่าผมเนี่ย ที่กิจเจอองค์ชายน้อยเนี่ยตอนนั้นผมน่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
ใช่ครับ
ใช่ประมาณนั้นนะเนื่องจากว่า คือ ก็คือแบบว่าวันนี้ก็คือการเจอกับองค์ชายน้อยเป็นครั้งแรก แล้วก็
ใช่ครับ
ก็จะแบบว่าจะได้รู้จักกันด้วยนะพี่ๆนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่นะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ไปเลยนะ เพราะว่า อากาศเนี่ยตอนนี้ รู้สึกเหมือนกับว่าฝนเนี่ยเริ่มจะตกแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรีบเดินทางนะพี่นะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ผมกับกิจด้วยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรีบ ไปเลยนะพี่ๆนะ
ปลาเยอะมากเลยนะพี่ ปลาเป็นเพียงแค่นี่ปลานะไม่ใช่ปลา ไซส์ใหญ่ มันก็จะอากาศเย็นๆหน่อยนะพี่ ไม่ร้อนเลยเนื่องจากว่า ใกล้กับ ฤดูฤดูหนาวนะ ผักเนาะ
นี่ก็เป็นการเจอกับ เจ้าชายนะครั้งแรกของผมเลยนะพี่ๆนะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรก ของ การเดินป่าในรอบนี้นะพี่ๆนะ
ผมเจอกับข้าวจะเก่านะพี่ ไม่รู้เป็นข้าวเลยนะ
เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยมันอากาศมันจะเย็นมากเลยนะพี่ๆนะเนื่องจาก มันเป็นที่ ของเมืองลับแลด้วยนะ เนี่ยบริเวณรอบๆมันจะเต็มไปด้วยหินก้อนใหญ่ๆนะพี่ๆนะดูดิเนี่ย
เราจะนั่งพักกันสักครู่แล้วพี่ค่อยเดินทางต่อ ตอนนี้ผมคิดว่านะครับ รอบเราเนี่ยคือ อากาศร่มเย็นมากเลยนะก็เต็มไปหมด คือนอนเล่นนี่คือเย็นสบายเลย ที่ดูรอบๆที่คิดถึงอยู่นะ
คือตอนนี้ผมยังง่วงมากเลยนะ
ผมคือ ร่มเย็นมาก อ่าพี่อาจจะเห็นแสงแบบมันอันนี้หน่อยนะแต่ว่าถ้า มองด้วยตาเปล่าก็จะมองแบบแสงน้อยมากนะแค่ กล้องมันไม่สามารถรับแสงได้เยอะนะ พี่เอาไปเอาเย็นตอนเนี้ย โอเคครับเดี๋ยว เราจะนั่งรออีกสักพักหนึ่งนะ
ดูบรรยากาศท้องฟ้าในพี่ๆที่สดใสมากเลยนะ
ไม่ ไม่เห็นเลย ตอนเดินกัน เรื่อง แล้วเราก็จะเอาเดินทางต่อนะที่ รอสัก อ่าสักพักหนึ่งก่อน เพราะว่าถ้าเดินไป ฝั่งด้านบนนู้นก็จะถึงกับ ทางเข้าเมืองแล้วนะ ก็ไม่ไกลมากพี่ ตอนนี้เรามาทางลัดนะ เลย มีต้นไม้แบบ มีมืด มันขึ้นในป่านะคือน่าจะ ปกตินี่ผมเห็นอยู่แถวนี้นะอันนี้เห็นในป่าเลย เอออะไรนะ ที่ได้พูดมีคนไม่รู้ว่า อ่า เราก็นั่งพักเราก็นั่ง
เราจะเดินไปเลยไหม
เราก็เอาแบบนี้ป่ะ เตรียมไป มีใครก็ไม่รู้ไม่น่าเนอะ
หืม
ไม่ใช่ไม่ใช่มีคนมา คนมาบนน้ำ มีคนมาแล้วนะพี่ อันนี้องค์ชายใช่ไหม องค์ชายน้อย กับ
อืม
องค์ครักษ์คอยดูแล
ใช่ไหม
เนี่ย เขาจะไปไหนกันเดี๋ยวเราคอยตามดูก่อน เราจะยังไม่ทักเขานะพี่พี่ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะไปไหนกันเนี่ย ไม่รู้
ไม่ได้
ปล่อยให้พวกเขาเดินไปนะ เขาไปชั้นบ่อน้ำ
ทำดูวะ
อืม อืม เขาอยู่ตรงนั้นนะ นี่มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวเรา ไปดูฝั่งนู้นกันว่า เราไปดูเขาดีกว่านะ อืม นะครับ เห็นป่ะ ตอนนี้นะครับทุกท่าน เราก็ได้มานั่ง ตรงนี้เมื่อสักครู่นะเห็นว่า เขานั่งสมาธิกันเรานะ ไม่รู้ว่า เพื่ออะไรนะ เราไปนั่งดูแบบนี้ดีกว่า ที่ทุกคนคนดูแลนะเห็นว่า เรื่องที่อย่างนี้เป็นการที่ว่าเป็นคนนะ ซึ่ง เป็น ผู้แข่ง ขนาดนี้นะเราทำแน่เลย รู้สึกว่าปลามันจะว่ายไปหานะ ที่เดินขึ้นไปหาเหมือนว่าปลามันว่ายลงไปที เยอะมากเลย ก็คือ ผีตัวไม่เยอะขนาดนี้ มันว่ายไปนะ เห็นว่าปลากำลัง พยายามว่ายเข้าไปหา อาจารย์นะ ไม่รู้ว่าที่จะหาเขา เห็นว่าไหมเดี๋ยวจะ ปลามันพยายามว่ายลงไปแต่มันไม่ได้ว่ายขึ้นมานะ เราจะนั่งดูไปเรื่อยๆนะ เราจะพยายามเข้าหากัน แต่มันอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย เพราะว่าคนมันเจอแล้วก็ พี่ตอนนี้พยายามหายใจไม่ออกเลยนะพี่ หายไม่ถึงเลย อืม เดี๋ยวเขาเดินเข้าไปนะนะ เดี๋ยวเห็นต้นไม้ที่เห็น พยายามพยายามออกมาแล้ว เพราะว่าเขาสาเรา น้ำกินเรื่อยๆ คือคือคือไม่สบาย แล้วก็หมอเขาทำเลย เรื่องที่ ไม่ถึงเลยพี่ ไม่ใช่ทำท่าเปลี่ยนนะผมไม่รู้ว่า ไม่ใช่ เป็นอะไรหรือเปล่านะ ไม่ทำให้มันทำให้ น้ำอาบน้ำเหมือนเดิมพี่ อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช้เวลา โอเค
เดี๋ยวผมขอเข้าไปหาเขาก่อนดีกว่า
ยาก ยากครับ
ทักทายเขาหน่อยนะ เจ้า
อะไร
มีใช่ไหมนะ
เอาไปได้ให้ น้อย
ไอ้ไอ้เยอะนะยังเคยเสียเสีย
นี่สิ
ไม่ใช่เดี๋ยวใหญ่อ่ะ ใหญ่อ่ะเออ
ยาก
อ๋อพี่ เขาเจอเรานานแล้วนะเขาบอกเขารู้แล้วว่าพวกเราตามมาแต่เขา เอ่อพยายามแบบไม่ไม่ไม่สนใจนะเพราะว่า ทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเขารู้แล้วว่าเราตามมานะ ไม่ทำไมแล้ว
งานต้องจะ
เดี๋ยว ไม่ใช่มาไทยแล้ว
อืมใช่เป็นน้อยเออเอาเลยเถอะ
เขาบอกว่า
ดมละ
เดี๋ยวเขาจะกลับแล้วเพราะว่าไอ้องค์ชายน้อยอาบน้ำแล้วก็ชำระล้างร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย
เนื้อเลี้ยง ใช่ แต่ยังแต่ยัง เดี๋ยวแต่ยัง
เขาจะกลับไปทางทางขึ้นเมืองก็คือฝั่งนู้นนะ ซึ่งก็เดินไปไกล สมควร เจอยินดีซาละแจ๋ อ่ะเดี๋ยวเราไปส่งเขาสักครึ่งทาง ก่อนที่เขาจะกลับนะ องค์ชายน้อยนี่มีความดื้อสนมากเลยนะถ้าที่ผมดูเนี่ย องค์ชายนี่จะต้องพยายาม ดูอย่างดีเลยแล้วก็ต้องเป็นคนที่ใจเย็นนะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใจ ร้อนหรือว่าอารมณ์เสียง่ายนี่อาจจะ ดูไม่ไหวนะ
ไม่ใช่ที่ลองเคย ที่น้อย ใช่น้อย
เราพาไปทางขึ้นทางดีกว่าแบบนี้เชื่อ
ดีแค่
เออขนาดเขา
เดี๋ยวอำเภอถอนละ
เขาแอบถ่ายมาเขาก็ไม่ว่าอะไรนะ เราแอบตามมาแล้วเขา หรือแม้กระทั่งว่าเราแอบถ่ายเขาตั้งนานแล้ว
เยอะๆ
เขาบอกว่า
ตอนนี้ เยอะ
เขาบอกให้องค์ชายน้อยเดินดีๆนะระวังล้ม
เยอะเพอพอ
เดี๋ยวเขาส่งคนนี้ค่ะ เจอเจอเศร้าเคยเยอะอ่ะ
เออ เยอะเออตามไปกัน
เราส่งให้เรา ให้เขาเดินทางกลับเลยเขาข้างหน้าไม่ได้ เดินเข้าไปใต้แขนเขา
ตอนนี้นะพี่ๆนะ เออ เจ้าชายน้อยนะก็ได้เดินทางกลับไปที่เมืองนะพี่ๆนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็หมดภารกิจของเรานะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินทางกลับเป็นต่อนะเนื่องจากว่า เป็นเวลานานแล้วนะที่เราเนี่ย ได้มา หาเจ้าชายน้อยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอตัวพี่ๆเนี่ยลากลับก่อนนะเนื่องจากว่า ผมเนี่ย ต้องไปที่อื่นอีกนะพี่ๆนะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมกับกิจด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ